สวัสดีครับ ผมนิกและนี่คือ Snack It by ICU Anime ครับ วันนี้ Snack It ของเราเนี่ยไม่ได้เอาเจ้าเอฟี่มารีวิวนะครับ วันนี้ผมมี เขาเรียกว่าขนมนะครับ ที่เกี่ยวกับโปเกมอนมาฝากนี่ ไม่ใช่แคมปัสแน่นอนอ่ะตอนนี้ไปพอดีไปเดินเจอตามร้านขนมข้างนอกนะครับแล้วก็มาเลยครับ ยกแพ็คมาเลยกับนี่เลย ขนม Pokemon Go โอ้โหจะมีอะไรอยู่ในนี้บ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมาก ตัวเอฟี่ออกไปก่อนแล้วกัน นี่ฮะหนึ่งชุดเนี่ย อันนี้ผมยกแพ็คมาเลยจริงๆเขาสามารถแบ่งขายด้วยนะครับ ก็คือ เป็นกล่องกล่องละ5 บาทนะครับให้ดูอันนี้ใกล้แบบนี้นะครับ ในหนึ่งชุดเนี่ยก็ เขาบอกไว้ที่หน้ากล่องนะครับ บอกไว้ว่าเหรียญพลัง Pokemon Go แล้วก็มีราคา 5 บาทนะครับ นี่อย่างที่เราเห็นด้านบนกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องเนี่ยจะเห็นคำว่า Master Toy น่าจะเป็นชื่อแบรนด์ที่ทำเจ้ากล่องนี้ออกมานะฮะ แล้วก็โลโก้ Pokemon Go หลาเลยครับ ตามไปด้วยพื้นหลังเนี่ย เต็มไปด้วยโปเกมอนต่างๆ มากมาย ใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเจ้าซีกานะครับ ที่มีหลายฟอร์มเนี่ยหน้ากล่องนี้ก็มีให้เห็นกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงด้านหลังของกล่อง ด้านหลังของกล่องเขาจะบอกไว้ว่าอะไร เขาบอกว่ามีเหรียญพลัง Pokemon Go นะครับ รวมไปถึงแจกโชคมากมายด้วยนะครับ เนี่ย เฮ้ยเขาบอกว่าคูปองนี้สามารถแลกเป็นเงินได้ด้วยนะครับ ก็เจ๋งมากเลยทีเดียวสำหรับการที่เราจะเอาไปแลกตามร้านค้าที่เขาเอาเจ้ากล่องนี้มาขายกันนะฮะ แล้วก็ด้านบนของกล่องเขาบอกว่าพบกับเหรียญพลังโปเกมอนรุ่นใหม่ล่าสุดมีมากกว่า 100 แบบนะฮะ ก็เท่าที่ผมดูกวาดตาดูเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนในสองภาค X Y ซะส่วนใหญ่เลยนะฮะ ด้านใต้กล่องครับ ใต้กล่องก็มี ใต้กล่องเขียนว่า มาเล่นสนุกสุดมันกับเหรียญพลัง Pokemon Go รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ฮะ โอเคเรารู้จักในส่วนของกล่องแล้วก็ รอบๆกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวอย่างดูสักกล่องดีไหม ว่าเป็นยังไงครับเขย่านะครับ มันเป็นเหรียญพลังมันก็จะมีเสียงหน่อยนะครับเดี๋ยว แกะออกมาดูเลย นี่ครับมันก็จะได้มาเป็นกล่องย่อยๆแบบนี้ ใครที่ ผมว่าหลายหลายปีที่แล้วมากกว่า 10 ปี มันจะมีสะสมสติกเกอร์ผ่านกล่องแบบนี้นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ทันนะครับ เคยเจอใช่ไหมเคยเล่นกันใช่ไหม เนี่ยกล่องจะไซส์แบบนี้เลยครับ มาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็สะสมสติกเกอร์เนี่ยแปะลงบนสมุดนะ เมื่อก่อนก็มีโปเกมอนด้วยถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราลองเอาออกมาสักครึ่งโหลดูก่อนนะครับ ลองเรียน นี่ฮะ เดี๋ยวเรา แกะเทออกมาดีกว่าว่ามันมีอะไรในกล่องบ้างนะครับ ลองดูที่กล่องแรกก่อนนะครับ เทลงมาบนมือนี่ ว้าว ก็จะมีเหรียญพลัง4อันนะครับ แล้วก็มีคูปองบอกมาด้วยนี่ เสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไร เราไม่แคร์เราแคร์เหรียญโปเกมอนครับนี่เป็นเหรียญ ลักษณะจะเป็นเหมือนเหรียญกระดาษนะฮะแต่ว่าค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะฮะมีโปเกมอนในตำนานด้วยนี่ผมได้ตัวนี้ ใครรู้บ้างนะครับว่าชื่ออะไรนะครับเมนด้านล่างได้เลยนะฮะ นี่ ก็จะมี โลโก้ของ Pokemon Go อยู่ที่ด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับ เราก็ทำการรื้อออกมาให้หมดครับเดี๋ยวผมลองดูกล่องตัวไป ตัวนี้มีคูปองมาด้วย บอกว่าไม่เป็นไรนะ นี่ฮะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นโปเกมอนนี่ เอาละเดี๋ยวผมทำการย่อยเจ้าพวกนี้ออกมาทั้งหมดดีกว่าว่าผมได้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูพร้อมกันว่าเฮ้ยมีตัวอะไรซ้ำกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันแบบเร็วๆเลยดีกว่านะครับ โอ้โหแกะมาหมดแล้วครับทั้งหมด12กล่องเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ย เท่าที่ดูนะครับมันก็จะมีกล่องละ4ชิ้นนะฮะทีนี้อย่างที่ผมบอกมันมีคูปองบอกด้วยนะฮะนี่ ของผมเขียนว่าบัตรลุ้นโชคนะครับแลกรางวัลเงินสด10บาท มี10บาทกับ5บาทด้วยว้าวร้านขนมเดี๋ยวนี้นะครับมีให้แลกด้วย รวมไปถึง มีคูปองแบบว่าคำว่าเงินหมดแย้วด้วยนะฮะ ก็แปลกดีเหมือนกันอนุโมทนาครับอย่างกับสติ๊กเกอร์ไลน์เลยทีเดียว ไม่เป็นไรนะนี่เราเห็นไปแล้ว ก็มาพูดถึงที่ตัวเหรียญโปเกมอนก่อนนะครับตัวเหรียญตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกระดาษอัดนะฮะก็ความหนาประมาณน่าจะ2มิล ไม่มีไม้บรรทัดด้วยสิไม่เป็นไร ก็ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นโปเกมอนนะครับ ที่เป็นมีคลากันหลายๆ gen เลยนะฮะรวมแต่หลักๆเท่าที่เห็นเนี่ยโปเกมอนภาค X กับ Y เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะฮะด้านหลังก็จะมีสีสันนะฮะแล้วก็ มีโลโก้ของ Pokemon Go เยอะมากๆเลยทีเดียวอ่ะ ผมได้ตัวอะไรบ้างนะครับซ้ำอะไรบ้างก็ดูภาพ กันเลย ไงบ้างโหได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยใครที่ชอบสะสมในส่วนของของสะสมที่เกี่ยวกับโปเกมอนนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับกับอันนี้เลยเหรียญพลัง Pokemon Go นะฮะก็ใครที่ จับ Pokemon Go แล้วก็แวะร้านขนมเจอพวกนี้นะครับใครที่ชอบสะสมก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Snack It by ICU Anime วันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปด้วยนะครับใครที่สะสมของเล่นโปเกมอนอยู่นะครับเม้นบอกกันได้นะว่าคุณสะสมอะไรอยู่รวมไปถึง Pokemon Go ด้วยตอนนี้เลเวลเท่าไหร่กันแล้วครับอยู่ทีมอะไรกันบ้างนะครับผมอยู่ Instinct สีเหลืองนะครับโอเคละแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะไปก่อนละสวัสดีครับ ได้5 บาทนี้ไปซื้ออะไรดีเนี่ย